สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาทำการสอนวิธีการซื้อเกมใน Steam กันนะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกเราก็ต้องมี ID ของ Steam ก่อน อันนี้ผมจะไม่ทำการสอนนะครับ เพราะเป็นพื้นฐานแล้วทุกคนต้องมี เดี๋ยวเราให้ทำการกดที่ร้านค้า เมื่อกดร้านค้ามันจะแสดงแท็บหน้าจอแบบนี้ขึ้นมาให้นะครับผม มาเราทำการลองซื้อเกมกัน เอาเลือกก่อน ผมจะทำการเข้าตรงนี้นะครับผม ขายดีที่สุด เอาเป็น GTA 5 ดีกว่า รู้สึกตอนนี้ลด 33% นะครับผม จาก 1,499 บาท เหลือ 1,004 บาท ซึ่งตอนนี้ เงินใน Steam Wallet ผมมีอยู่ 1 บาท 2 สตางค์ครับผม ก็ซื้อไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว มา ไปลองกันดีกว่า หยิบใส่รถเข็นครับ เมื่อเข้าถึงหน้านี้นะครับผม ก็จะมีให้เลือก 2 ตัวเลือกคือ สั่งซื้อให้ตัวเองกับสั่งซื้อเป็นของขวัญ การสั่งซื้อเป็นของขวัญนี่จะเป็นการ ส่งแบบ 2 อย่างครับ ได้ 2 อย่างคือ 1 ส่งไปในรายชื่อของเพื่อนใน Steam ก็ส่งให้พวกนี้แหละครับผม กับอีกแบบหนึ่งคือการส่งให้อีเมล จะเข้าเป็นแบบในรูปแบบเป็นคีย์ของ Steam ครับผม ก็ ถ้ารับคีย์แล้วสามารถเข้าเพิ่มได้ตรงนี้นะครับ กดถัดไปฉันยอมรับ แล้วก็เอาคีย์มาใส่ตรงนี้ครับผม ซึ่งผมจะมาสอนการสั่งซื้อให้ตัวเองนะครับ กดเข้าไป การดำเนินการคุณสามารถดำเนินได้ให้เสร็จสมบูรณ์เนื่องจากคุณเป็นการดำเนินการอื่นในระหว่างการสั่งซื้อ อ๋อ ซึ่งการสั่งซื้อมีทั้งหมด 6 ประเภทนะครับผม จะลองดูทีละอันดีกว่า อันแรกคือ PayPal เป็นการ ง่ายๆคือผ่านคนกลางครับผม คือเราจะผูกบัญชีเข้ากับ PayPal ซึ่งเป็นเว็บไซต์ของ PayPal โดยเฉพาะเดี๋ยวผมทำการเข้าเว็บไซต์ดูกันนะครับ ก็เช่นเดิมครับ ต้องทำการสมัครเป็นสมาชิกของเขาก่อน เสร็จละ ซึ่งผมได้ผูกเป็น Mastercard นะครับ ซึ่ง PayPal นี่ผมว่าดีมากนะครับ สามารถผูกได้ทั้งบัญชีธนาคาร บัตรวีซ่า แล้วก็บัตร Mastercard นะครับผม ซึ่งผมได้ สมัครเป็น Mastercard ไว้นะครับ ก็แนะนำเลยนะครับ ถือว่าเป็นอีกทางเลือกในการใช้จ่ายได้ดีมากเลยครับผม นะไปดูอันต่อไปดีกว่า เป็นวีซ่า ก็เป็นบัตรทั่วไปครับผมบัตรวีซ่าเดี๋ยว ถ้าไม่เคยเห็นเดี๋ยวเปิดให้ดูครับนี่หน้าตาจะประมาณนี้บัตรวีซ่า ก็ให้ใส่หมายเลขบัตรไป แล้วก็ใส่วันที่ไปครับ อันนี้ก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับ แล้วก็ใส่ที่อยู่ใส่เบอร์โทรไปครับ ก็เป็นการหักเงินผ่านในบัญชีเลยครับ ผ่านบัตร แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือ Mastercard ก็คล้ายๆ Visa ครับผม ก็ บัตรก็จะคล้ายๆกันครับผม แล้วตะครู่ เช่นเดียวกันครับ ก็จะหักกับบัญชีเหมือนกัน ต่อไปเป็น American Express คือยังไงครับ ก็เป็นบัตรแหละครับผม บัตรเหมือนพวกเมื่อกี้แบบผมโชว์ให้ดู แต่เป็นบัตรแบบยังไงผมจะอธิบายยังไงดีเป็นแบบ อีกระดับหนึ่งไฮโซครับผม ถ้า จะมีบัตรได้ต้องใช้ จ่ายในวงเงินของมัน ขั้นต่ำ8 ล้านบาทต่อปีนะครับผมถึงจะได้บัตรนี้มา แล้วก็ต้องเสียค่าบริการให้กับบัตรมันอีก เดือนละ เอ้ยไม่สิ เสียให้ค่าบริการมาอีกรายปี ปีละ 80,000 บาท แล้วก็เสียค่าสมัครอีก 160,000 บาท อ่ะ เอาง่ายๆดีกว่า ไม่รวยไม่ต้องทำครับผม ก็ PayPal ดีสุดครับ ต่อไปก็เป็นของ eClub Point ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งครับ คล้ายๆ PayPal แต่การคือแบบ เราเอาเงินจำนวนเงินของเราไปแปลงเป็น point ของ eClub ก่อนถึงจะทำการซื้อได้ครับ ผมจะตัดให้ดูนะครับ แต่ขอข้ามเป็นนี้ก่อน เป็น Bitcoin คือ ไม่ค่อยจะแนะนำครับ เพราะทางธนาคารแห่งประเทศไทยของเราไม่ยอมรับ หรือไม่รับรองครับ ถ้าเราเอาเงินไปแลกเปลี่ยนเป็น เงินตราต่างประเทศก็จะถือว่าผิดกฎหมายได้นะครับ ก็ถือว่าไม่แนะนำให้ใช้นะครับผม ก็ถ้าให้เลือกแนะนำก็เป็น3ตัวนี้นะครับ PayPal แล้วก็ Visa ก็ Mastercard ครับ แนะนำให้ใช้3ตัวนี้นะครับ ผมจะลองใช้ของ eClub ให้ดูนะครับ คุณไม่สามารถทำรายการได้ อ๋อ ผมไม่ได้เข้าไปหลายตัวจัด ไม่เป็นไรครับ ก็ จะเดี๋ยวเข้าเว็บไซต์ดูเลยครับ eClub ก็จะทำนองนี้ครับ เข้าเว็บไซต์ก็ต้อง เช่นเดิมครับผม สมัคร ของเป็นสมาชิกของเขาก่อน ไม่งั้นจะไม่สามารถทำรายการได้ eClub นั้นพอซื้อปุ๊บเราต้องเอาเงินที่เราต้องผูกกับบัญชีของเราเข้ากับเว็บไซต์ของ eClub ครับ เพื่อทำการแลกเป็น point เพื่อเอามาใช้ซื้อของอีกทีหนึ่งของ Steam ครับผม ก็ 1,000 บาทของเราก็ประมาณ 3,000 กว่า point อะครับ ก็ถ้าให้เลือกก็ PayPal ง่ายที่สุดนะครับผมในการสั่งซื้อ ก็มีแค่นี้ครับในการสอนในการซื้อสินค้าในเกมครับ ก็เกมอันนี้ Steam หรือดีมาก ถ้าเราไม่พอใจเกมที่เราซื้อมาสามารถซื้อสั่งคืนได้นะครับ ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ